สวัสดีค่ะ ดิฉันสวัสดิ์ไพศาลสิริทรัพย์หัวหน้าโครงการการสร้างมูลค่าเพิ่มวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เปลือกโกโก้ ของเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ การดำเนินโครงการในครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุ ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตากมีอาชีพเกษตรกรรม ส่วนใหญ่เกษตรกรทำการเกษตรต้นทุนสูงแต่ราคาพืชตกต่ำ ทั้งยังถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนออร์แกนิกมีสมาชิก 101 ราย มีพื้นที่ปลูกโกโก้ 768 ไร่ มีผลผลิต 10,000 ถึง 15,000 กิโลกรัมต่อเดือน ในปัจจุบันมีการแปรรูปเป็นผงโกโก้ โกโก้นิส โกโก้แห้ง และบัสเตอร์โกโก้ ส่งผลให้มีเปลือกโกโก้จำนวนมากทิ้งไร้ประโยชน์ และยังเป็นขยะในพื้นที่ เปลือกโกโก้มีสารอาหารที่มีประโยชน์ และสามารถนำมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อหาทางเลือกทางรอดสร้างรายได้ ลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร ภายใต้ทุนทรัพยากรในพื้นที่ หรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร วัตถุประสงค์โครงการ 1. ศึกษาบริบทพื้นที่ การใช้ประโยชน์ และวิธีการกำจัดเปลือกโกโก้ และเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนออร์แกนิกในพื้นที่จังหวัดตาก 2. พัฒนาถ่ายทอดรูปแบบการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเปลือกโกโก้ 3. ส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากเปลือกโกโก้ เดี๋ยวเรามาพบกับกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนออร์แกนิกค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะข้าพเจ้านางสาวปนภาโวหารนะคะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มออร์แกนิกนะคะหรือว่าเรียกง่ายๆคือพี่ต้อมนะคะพี่ต้อมก็ รวมกลุ่มกันในการที่จะปลูกโกโก้นะคะ ในเขตของจังหวัดตากเมื่อเราปลูกโกโก้แล้วสิ่งที่เราพบเห็นก็คือว่า 100% เนี่ย 30% จะมีการนำไปหมักนำไปตากเพื่อที่จะไปผลิตเป็นช็อกโกแลตต่อแต่อีก 70% คือเปลือกที่เราจะต้องทิ้ง ปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราก็เลยกลับมาคิดกันว่าเราจะทำยังไงเราจะหาหน่วยงานไหนที่เข้ามาช่วยเราช่วยเหลือเราที่จะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของเปลือกนั้นที่จะกลับมาเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนของเรา
2. ผู้ร่วมวิจัย นายพิรมทองคุ้ม เป็นผู้ที่ทำการทดลองการแปรรูปอาหารสัตว์จากเปลือกโกโก้ค่ะ
ครับสืบเนื่องจากอันที่ผมได้เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจออร์แกนิกนะครับที่ทำการปลูกโกโก้ นะครับไปพบว่าในสวนเนี่ยผลโกโก้เมื่อสุกแล้วเนี่ยครับถูกกระรอกแทะ ประกอบกับมีแพะแกะที่เกษตรกรข้างเคียงเลี้ยงเนี่ยหลุดเข้ามาปรากฏว่าก็ไปกัดกินผลของโกโก้นะครับทำให้ฉุกคิดได้ว่าถ้าสัตว์เหล่านี้กินได้เนี่ยไม่น่าจะก่อให้เกิดอันตรายเนื่องจากว่าแพะที่กินผลไปแล้วเนี่ยครับไม่ได้ส่ง ผลผิดปกตินะครับก็เลยเป็นที่มาของการแปรรูปผลผลิตที่เป็นเปลือกโกโก้นะครับ ได้ศึกษาค้นคว้า โดยการอ่านงานนะครับของอาหารสัตว์ทั้งหลายเนี่ยพบว่าในพื้นที่เนี่ยที่เกษตรกรใช้ก็จะมี กากมันสำปะหลังนะครับที่เกษตรกรใช้เอาไปหมักยีสต์แล้วก็เลี้ยงสัตว์เช่นทั้งหมูทั้งวัวควายเป็ดไก่พวกนี้นะครับ ก็เลยได้ทดลองด้วยตนเองก่อนก็เริ่มดำเนินการทดลองโดยการนำเปลือกโกโก้นะครับนำมาบดแล้วก็หมักกับยีสต์เพื่อเปรียบเทียบ คุณค่าโภชนะ ดูค่าโปรตีนว่าจะส่งมีเท่าไหร่นะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์สวัสดิ์นะครับเพราะวิทยาลัยชุมชนก็ส่งไปตรวจที่แลบ ผลจากการตรวจปรากฏว่า คุณค่าโปรตีนของเปลือกโกโก้หมักยีสต์กับ กากมันสำปะหลังเปลือกมันสำปะหลังหมักยีสต์เนี่ยไม่ต่างกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 10% ร้อยละ 10 นะครับ ก็เลยทำให้เกิดแรงจูงใจว่าดังนั้นเปลือกโกโก้ของเราที่มีอยู่เนี่ยถ้าสามารถนำไป ทำเป็นอาหารสัตว์และแปรรูปเป็นอาหารสัตว์แล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้สามารถลดรายจ่ายนะครับ
ท่านที่ 3 ผู้จัดการสหกรณ์โคขุนจังหวัดตาก
ก็สหกรณ์เราเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมให้กับเกษตรกร ในอาชีพการเลี้ยงวัวนะครับ ทางสหกรณ์เองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเราน่าจะหาอะไรที่มาทดแทน ในเรื่องของอาหารวัว เพื่อที่จะลดต้นทุนให้กับเกษตรกรนะครับ และวันนี้ทางเราเองนะครับ ก็ประสานทางวิทยาลัยชุมชน ครับเพื่อที่จะเอาเปลือกโกโก้นะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกร ทางกลุ่มวิสาหกิจเปลือกโกโก้ปลูกโกโก้นี่นะครับ ก็เหลือเป็นส่วนที่เหลือจากการผลิต ก็จะนำมาเป็นอาหารวัว ในส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทดลองนะครับ ว่าเราจะทดลองว่า ถ้าหากเราเอาเปลือกโกโก้ มาเป็นอาหารวัวเนี่ยหนึ่งเรื่องของสุขภาพวัวนะครับ และสองเนี่ยต้นทุนเราจะลดต้นทุนได้จริงไหมนะครับ ถ้าหากว่าเราลดต้นทุนได้จริงนะครับ ไอเปลือกโกโก้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ในประเทศนี่ยังไม่มีใครนะครับ ที่จะเอาเปลือกโกโก้เนี่ยไปเป็นอาหารวัวนะครับ เราก็เลยไม่มั่นใจว่าถ้าเราเปลือกโกโก้ มาเลี้ยงวัวหรือว่าเป็นอาหารวัวส่วนหนึ่งเนี่ยจะส่งผลกระทบกับสุขภาพวัวหรือไม่นะครับ เราก็เลยลองจะทดลองดูก่อน โดยการฝากนะครับฝากทางองค์กรที่ไปวิจัยในส่วนของเปลือกโกโก้นะครับ หากผลการวิจัยเนี่ย ได้ผลเป็นยังไงเราจะพยายามที่จะเอาเปลือกโกโก้เนี่ย มา ลงทดลองเลี้ยงวัวนะครับ เพื่อที่จะให้ลดต้นทุนของเกษตรกรลดลงนะครับ
ท่านที่ 4 ผู้ประกอบการดินปลูกค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปรเมศแสงรุ่งโรจน์ทวีนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับ ดินปลูกต้นไม้ กับปุ๋ยอินทรีย์ตา5ดาวนะครับก็เลยยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าชมในโรงงานแล้วกันครับ นี่คือการผสมดินด้วยเปลือกโกโก้นะครับ เพราะว่าเปลือกโกโก้นี่สำคัญยังไง ก็คือว่าเปลือกโกโก้เนี่ยเราหาได้ตามเขตชุมชนของเราที่เราอยู่ เราจะเอามาแทนขุยมะพร้าวเพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยต้นทุนของเราในการผสมดินเนี่ยมันแพงมากเพราะว่า เราต้องเอามาจากต่างจังหวัดครับ ต้นทุนก็เลยสูง ครับ การผสมดินด้วยเปลือกโกโก้จะมีอะไรบ้างนั้นก็คือ 1คือหน้าดิน1ส่วน 2คือปุ๋ยอินทรีย์1ส่วน 3แกบขี้ไก่2ส่วน 4คือเปลือกโกโก้แห้งแล้วเอามาตีป่น2ส่วน 5แกบดำ2ส่วนนะครับ นี่คือการผสมของทำดินปลูกต้นไม้ด้วยเปลือกโกโก้ครับผม โรงงานนะครับก็หลักๆเลยคือส่วนหนึ่งโกดังสต็อก วัตถุดิบนะครับ ก็ยังมีแต่ละช่องแต่ละช่องครับ ส่วนการผลิต แล้วก็ ส่วนสต็อกสินค้าที่ packing สำเร็จ ก็ยังมีอยู่ส่วนนี้นะครับ ที่นี่ก็จะทำดินอยู่2สูตรนะครับไอ้สูตรสีแดงนี่ก็คือว่าหลักๆเลยคือจะเน้นขุยมะพร้าว เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะต่างกันที่สีเขียวสีแดงคือสีเขียวนี่คือจะใช้เปลือกโกโก้อะ มาแทนขุยมะพร้าวแค่นั้นเอง แต่ส่วนหลักๆทุกอย่างก็เหมือนกันต่างกันแค่ มีขุยมะพร้าวกับ ไม่มีขุยมะพร้าวครับ คือไม่มีขุยมะพร้าวก็ใช้ เปลือกโกโก้แทนไปเลยเพราะว่ามันจะลดต้นทุน ได้เยอะเลยนะครับถ้าสีเขียวเนี่ย
การสร้างมูลค่าเพิ่มวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเปลือกโกโก้ของเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ในพื้นที่จังหวัดตาก เป็นการใช้ทรัพยากรคุ้มค่า ลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ดินปลูกถ่านไบโอชา ด้วยกระบวนการศึกษา พัฒนาทดลอง ถ่ายทอด ส่งเสริมช่องทางการตลาด เปลือกโกโก้ทิ้งเปล่า ช่วยลดรายจ่ายผู้ประกอบการสินค้าเกษตร และเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนออร์แกนิก และเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตาก เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม เกิดช่องทางการจัดจำหน่าย เกิดเศรษฐกิจชุมชน กลายเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน